สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะ มานำเสนอนะครับสาระความรู้นะครับการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับในชีวิตประจำวัน เพื่อช่วยให้ท่านนะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ลดระยะเวลาการทำงาน ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการพิมพ์ซองจดหมายนะครับในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ซึ่งเป็น Word 2007 หรือ 2010 นี่ก็ไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับผมเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมานะครับ ให้ท่านไปที่นะครับ ตรงเมนูนะครับ การส่งจดหมายนะครับนะ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ซองจดหมายนะครับ วิธีพิมพ์จากหน้าซองแบบง่ายๆนะครับ หลายท่านอาจจะ พิมพ์แบบกะเอานะครับเช่นพิมพ์ตัวนี้ลงไปนะครับกะเอาว่า ตัวนี้ลงชื่อ ผู้ส่งตัวนี้ลงชื่อผู้รับอย่างนี้นะครับอาจจะใช้แบบกะเอานะครับ แต่ต่อไปก็ไม่ต้องกะนะครับก็คือ คลิกตัวนี้เลยนะครับซองจดหมายนะครับ พิมพ์ชื่อที่อยู่ผู้รับลงไปนะครับ ก็ขอวรรคมาตามเหมาะสมนะครับ อะไรก็ว่าไปนะครับสมมตินะครับ พิมพ์มั่วๆนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ชื่อผู้ส่งนะครับ ผมจะลอง copy มานะครับ ชื่อผู้ส่งตัวนี้นะครับ เช่นเอาจะเป็นสมรส่งมาให้กันแล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านก็มากำหนดนะครับ กำหนดตัวเลือกในการส่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีตัวเลือกให้หลายๆแบบนะครับ เช่นกำหนดขนาดของซองจดหมายนะครับเนี่ยก็จะมีหลายๆขนาดให้เลือกนะครับ ว่าจะเอา ซองขนาดไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับท่านว่าจะเลือกเอานะครับ เป็นซองขนาดไหนนะครับ ที่อยู่ผู้รับนะครับ แบบอักษรนะครับ จะเอาแบบไหนนะครับ ท่านสามารถที่จะ เลือกแบบอักษรได้นะครับ แบบอักษรได้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ เช่นแบบตัวหนังสืออะไรก็คลิกเอานะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ผมไม่เลือกอะไรเลยนะครับ ที่อยู่ผู้ส่งนะครับตรงเนี้ยนะครับ จะให้ออกมาเป็นฟอนต์แบบไหนนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไป แก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้ขนาดนี้นะครับ สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ แล้วแต่ตามที่เรา ใส่ตัวหนาตัวเอียงนะครับ ฟอนต์แบบไหนอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ ผมไม่เอาก็แล้วกันนะครับ ผมไม่เอา เหมือนที่โปรแกรมมันออกมาแล้วแหละนะครับ ก็ตกลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมันก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับ อีกตัวเลือกหนึ่งก็คือตัวเลือกการพิมพ์นะครับ จะพิมพ์แบบสอดช่องแบบไหนนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายๆแบบนะครับ วิธีป้อน หงายขึ้นคว่ำลงนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะไปปรับเอานะครับ ผมไม่เอาแบบไหนเลยนะครับ ก็ตกลงนะครับ พอเสร็จท่านก็ ถ้าจะพิมพ์เลยก็คลิกตัวนี้นะครับ คลิกตัวนี้พิมพ์เลยนะครับ แต่ถ้าไม่พิมพ์เลยนะครับ ก็ คลิกให้มันไปสร้างเป็นแฟ้มเอกสารใหม่นะครับ ลองคลิกดูนะครับ มันจะถามว่านะครับ ต้องการที่จะบันทึกไหมนะครับ ก็ใช่ไปก่อนนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ จากหน้าซองมานะครับซองจดหมายนะครับ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะ พิมพ์อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ พิมพ์นะครับ ก็พิมพ์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการจ่าหน้าซองนะครับนะหรือพิมพ์ซองจดหมายนะครับ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับ แบบง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องไปนั่งกะเอาอีกแล้วนะครับ ก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ คิดว่าคงจะเอาไปประยุกต์ใช้ใน การทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับนะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ